人と人工知能が共に歩んでゆく証だ。
変身。
仮面ライダー02。
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับผมนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้าเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของเรานะครับผมนะซึ่งในวันนี้เราก็มากันใน Minecraft Mod Kamen Rider กันอีกแล้วครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วนะครับผมนะเราก็ได้รีวิวเจ้า Mod Master 3D ไปนะครับผมนะวันนี้ part ที่ 7 เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้า Kamen Rider Craft กันต่อดีกว่าครับผมนะโดยเมื่อไม่กี่วันมานี้ครับผมนะทางเจ้า Kamen Rider Craft เนี่ยก็ได้อัปเดตมาอีกแล้วครับผมนะโดยอัปเดตครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยครับผมนะเพราะว่าทิ้งระยะห่างจากอัปเดตก่อนนี่คือนานมากนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ครับผมนะเจ้า Master Zero One ก็ได้จบบริบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมพอมันจบอย่างนี้ครับผมนะแน่นอนครับผมนะต้องขอบอกก่อนนะครับผมนะถึงแม้ว่าเจ้าซีรีส์ไรเดอร์จะจบเนี่ยแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ปล่อยออกมาก่อนที่มันจะจบอีกนะครับผมนะเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆก็อาจจะยังไม่ครบถ้วนนะครับผมต้องรออัปเดตในครั้งต่อๆไปนะครับผมนะก็โอเคมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่าถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับผมไปเลยโอเคนะครับนะเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยครับผมนะซึ่งเราไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้แน่นอนครับผมนะถือว่าเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผมนี่ background เหล่าคาเมนไรเดอร์ทั้งหลายครับผมนะทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เปลี่ยนสี background ให้กลายเป็นสีโลโก้ของเจ้ามาสเตอร์แต่ละตัวนั่นเองครับผมโอ้โหดูสินี่ครับผมนะซึ่งมีทุกตัวเลยครับผมนะทางผู้พัฒนานี่ได้อัปเดตมาทุกตัวครับผมนี่ดับเบิลก็จะแบบแยกสีชัดเจนไงโอสก็3สีโฟเซ่ก็แบบ ดูไงดูแบบคุมโทนอะไรอย่างนี้ก็แบบถือว่าเป็นอัปเดตที่ ดีมากเลยครับผมผมชอบมากนะเนี่ยดูดิแม้แต่มาสไรเดอร์เซเบอร์ก็ไม่เว้นนะท่านผู้ชมซึ่งขอบอกกันเลยนะว่าเจ้ามาสไรเดอร์เซเบอร์เนี่ยตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันยังไม่ปล่อยออกมาด้วยซ้ำแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาใส่มาแล้วอ่ะคือแบบโอ้โหจะงานเร็วไปไหนนะครับนะก็นี่ครับผมนะมาเลยเป็นโลโก้เรียบร้อยนั่นเองครับนะซึ่งเจ้ามาสไรเดอร์ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือเจ้ามาสไรเดอร์ซีโร่วันนั่นเองครับผม นี่โดยสำหรับเจ้า Zero One เนี่ยก็จะมีbackground มาเหมือนกันครับผมนะซึ่งดูจากตอนนี้เนี่ยนอกจากจะอัปเดตเต็มแล้วนะครับผมนะทางผู้พัฒนาเนี่ยก็มีการใส่ buff ใส่ทุกอย่างมาให้พร้อมเล่นแล้วนั่นเองครับผมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเจ้าตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนะก็โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Master Zero One กันเลยดีกว่าผมนะซึ่งของทั้งหมดอยู่ในกล่องนี้แล้วนั่นเองครับผม นี่โอ้โห ดูจากรูปลักษณ์ดูจากเข็มขัดดิท่านผู้ชมคือขอบอกเลยว่าซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบเข็มขัดเยอะมากครับนะเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันก่อนดีกว่าครับนะแปลงร่างเป็น Master Zero One กันก่อนโอเคนะผมแล้วก็แปลงร่าง ดูเป็นความแบบเป็น Minecraft แบบเป็นเหลี่ยมๆนะครับผมจะไม่ได้โดดเด่นแหวกแนวมากพร้อมกับมีชะมูให้ด้วย <laughs> มีชะมูให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับเจ้า Rising Copper นะครับก็คือเป็นร่างแรกของเรานั่นเองครับผมนะแล้วก็มาพร้อมกับดาบคู่ใจครับผมนะ Accel Attach Caliber นะครับผมนะอ่านผิดขออภัยนะครับนั่นก็มาเพราะ damage 9เลยทีเดียวนะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเนี่ยแล้วก็ดูจากโอ้โหรูปลักษณ์นี่ก็สุดยอดนะถึงแม้ว่าจะดาบจะดูสั้นไปหน่อยก็เถอะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับร่างแรกนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับผมนะว่าเจ้า Zero One เนี่ยมีโปรไกคีที่แบบเยอะมากครับผมนะมันก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจผู้พัฒนาที่จะใส่เข้ามาเนี่ยน้อยลงเลยครับผมนะก็ดูจากผลงานครับผมนี่ ดูโอ้โหคือมันเยอะขนาดนี้ผู้พัฒนาก็ใส่จนครบอะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเจ้าร่าง Biting Shark กันเลยดีกว่าผมนี่ด้วย Biting Shark นี้ครับผมนะก็อย่างที่รู้กันว่าฉลามก็ต้องอยู่ใต้น้ำถูกไหมเพราะฉะนั้นก็จะมี buff คล้ายใต้น้ำมาให้นะครับผมนะซึ่งถามว่าได้ใช้เปล่าก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าก็ดีก็ถือว่าใส่ใจละเอียดดีนะครับผมนะต่อมาก็จะเป็นเจ้าร่าง Flaming Tiger Flaming Tiger ก็อย่างที่บอกก็คือร่างไฟถูกปะแบบร้อนแรงทาง fire อะไรอย่างงี้ก็มาเป็นไฟนะต่อมาเป็น Freezing Bear หมีแข็งก็ต้องความแข็งแกร่งอยู่แล้วต่อมาเป็น Breaking Mammoth ซึ่ง Breaking Mammoth ใครที่ดูซีรีส์รู้กันแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบขยายใหญ่ร่างใหญ่ขึ้นเหมือนกับเข้าไปในหุ่นยนต์ของขบวนการ5สีอะไรอย่างนี้ซึ่งผู้พัฒนา ก็ดันทำจริงๆครับผม นี่เป็นไงล่ะโอ้โหดูสิทำจริงครับผมตอนนี้ก็คือเราขยายร่างใหญ่มันโอ้โหยิ่งกว่าไททันโอ้โหโคตรโหดเลยผมนะนี่เป็นไงล่ะขยายร่างใหญ่ขนาดนี้ก็ สุดยอดเลยครับผมนะนี่แล้วก็จะมี buff enlarging มานะครับทำให้เราแบบขยายร่างใหญ่ขนาดนี้ได้ก็ว้าวสุดยอดเลยนะครับผมนะโอเคต่อมาเป็น <laughs> เดี๋ยวไปโอเค giraffe ก็ธรรมดาหมดนะอันนี้จะเป็นความเร็วนะแต่ก็จะมีAmazing อันนี้เป็น ตัวอะไรวะก็ได้เลยครับนะก็โอเคก็ประมาณนี้นะจริงๆมันมีอีกเยอะแยะมากมายมาใส่ไปจนครบนะครับผมนี่มีแบบว่า มีร่างโอ้โหมี spider มีเพนกวินมีแคนการูนะครับผมนะเยอะแยะมากมายแต่ว่า ผมจะขอแบบข้ามๆหน่อยละกันนะครับถ้ารีวิวหมดนี่ก็จะตายพอดีนะอันนี้มี whale โอเค whale อันนี้ lion lion อีกแล้ว <laughs> อันนี้ kangaroo อันนี้มีกระโดดนะกระโดดต่อยโอเคอันนี้พอเข้าใจได้นะครับแล้วก็ อันนี้พันกวินพันกวินก็ speed กับหายใจใต้น้ำนะครับนะถือว่าสมเหตุสมผลดีเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าโปรไกคีสิงสาราสัตว์นะเดี๋ยวเราไปดูกันที่โปรไกคีร่างหลักเลยดีกว่านะเราจะมีร่างหลักอยู่ประมาณ4โปรไกคีนะครับนั่นก็คือเจ้า Shining Hopper Shining Assault Hopper Metal Cluster แล้วก็มี Zero Two นั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเกี่ยวกับร่างหลักโดยตรงเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันที่เจ้าร่างแรกเลยดีกว่านั่นก็คือเจ้า Shining Hopper นั่นเองครับผม นี่โห Shining Hopper โอ้โหมาครบเลยครับผมทั้ง Stamp Boost Speed Strength อันนี้คือแบบตอนที่ได้ร่างนี้ร่างแรกที่คือแบบว้าวมากนะครับนะถือว่าเป็นการได้ที่แบบก็จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะแต่ว่าถือว่าเขาทำออกมาได้สวยอยู่นะครับนะถึงแม้ว่าจะแปลงมาเป็นใน Minecraft แล้วก็ตามนะครับนะครับผมก็โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Shining Hopper นะต่อมาเป็นเจ้า Shining Assault Hopper อัปเกรดขึ้นมาอีกไปครับผม นี่โอเคมีสีฟ้าแจมเข้ามาหน่อยแต่ก็ดูสวยงามดีนะครับแต่แถม speed โอ้โห buff นี่ก็เยอะขึ้นเหมือนกันนะคือตอนนี้ก็โกงนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่โกงเลยนะครับผมนะคือแบบว่าเวลาได้ร่างแบบนี้แรกๆเนี่ยคือโกงหมดอะสุดท้ายก็โดนตัวร้ายตบเรียบนะครับผมก็ต้องขอร่างใหม่อีกแล้วอะงงแงเหมือนแบบเด็กอยากได้ของเล่นเลยแล้วขอร่างใหม่นะครับผมนะอะไรจะขนาดนั้นนะครับโอเคพออยากได้ของเล่นแล้วไงอะก็มีคนเอาของเล่นมาให้ไง พออยากได้ของเล่นก็มีคนเอาของเล่นมาให้ไงนั่นก็คือการอัปเกรดเป็นเจ้าร่าง Metal Cluster Hopper นะครับผม นี่เป็นไงล่ะอยากได้ของเล่นก็ได้จริงๆครับผมนะถ้าไกลเขาเอามาเสิร์ฟถึงที่เลยนะเว้ยร่างเนี่ยโอเคสำหรับร่างนี้ก็จะมีจะ boost ไม่ต่างจากร่างแรกแต่ว่าจะได้ strength ขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับนะเพราะว่าอัปเกรดมาแน่นอนครับผมต้องเยอะอยู่แล้วนะโอเคสุดท้ายแล้วก็และสุดท้ายนั่นคือเจ้า Zero Two Pro Guide Key นั่นเองครับผม นี่โอเคดีครับผมนะสำหรับ Zero Two ก็โอ้โห buff เยอะแน่นอนครับผมนะแหมดูจากชื่อก็ Zero Two นั่นเองครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีการได้เข็มขัดชิ้นใหม่ถูกไหมเห็นไหมเห็นที่เข็มขัดไหมก็จะมีการอัปเกรดเข็มขัดขึ้นมานะครับผมนะแต่ว่าใน mod นี้เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีเข็มขัดแยกออกมานะก็คือใช้เจ้าโปรไกคีในการแปลงร่างนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ครับเจ้า Zero One เนี่ยก็จะมีอาวุธที่แยกออกมาต่างหากนะครับนั่นก็คือเจ้าAuthorized Buster นะครับแล้วก็มีโปรไก Hopper Blade นะครับผมนะแล้วก็มีโปรไก Hopper Blade แบบสองด้านนั่นเองครับผมนะก็จะมีอาวุธหลักๆอยู่ประมาณ3ชิ้นนะครับผมนะ4ชิ้นนั่นแหละนะมีประมาณ4ชิ้นครับผมนะก็คือโปรไก Hopper Blade สำหรับเจ้าพวกนี้คือขอบอกก่อนเลยว่ามัน craft ได้นะครับผมจะใช้เจ้าHidden Metal เนี่ยในการ craft นะแต่ว่าก็อิงตามเรื่องอีกอย่างเช่น Authorized Buster เนี่ยต้องมี Blade Weapon แล้วก็ต้องใช้ Shiny Hopper Key ในการ craft นะสำหรับเจ้าโปรไก Hopper Blade เนี่ยก็จะต้องใช้โปรไก Key Human Gear ร่างต่างๆในการ craft แน่นอนครับผมนะคืออันนี้อิงตามหลักซีรีส์เลยนะครับส่วนสองด้านก็ แน่นอนครับผมเอามาประกบกันนะครับก็ดีไปยายถือว่าสุดยอดนะผมชอบนะเนี่ยดูดิดูแบบใส่ใจรายละเอียดดีนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เจ้า Maskrider ซีโร่วันนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวอื่นกันต่อเลยดีกว่าครับผมไปเลยโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูเข็มขัดที่เหลือกันต่อเลยดีกว่าครับผมนะนี่เป็นไงเยอะมากเลยนะ10 เส้นจริงๆกันท่านผู้ชมคือแบบโอ้โหเยอะจะไปไหนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูจากเจ้านี่ครับผมเดี๋ยวเราจะไล่มาทั้งแถวเลยนะครับผมโอเคดูจากเส้นแรกเลยดีกว่าครับผมนั่นก็คือเจ้า Imps Short Riser ของวาลแคนนั่นเองครับผม นี่โอเคนี่ก็เป็นเจ้าหมาป่าผู้โดดเดี่ยวนะครับผมนะคือโดดเดี่ยวจริงๆเลยนะถึงแม้ว่าจะโดนฮิวแมนเกียร์สิงร่างก็เถอะนะครับผมนะโดยจับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเข็มขัดเส้นที่2ของซีรีส์เลยนะครับผมโดยใช้เจ้าอิมช็อตไรเซอร์เนี่ยเป็นตัวแปลงร่างนั่นเองครับผมนะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นฉบับปืนด้วยนะแต่มีฉบับปืนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยเมื่อเราถ้าผมถือปืนเนี่ยจะสังเกตว่านี่เห็นปะ ดูดิโคตรละเอียดนะผู้ชมเห็นไหมว่าถ้าเกิดผมถือปืนเนี่ยไอ้ปืนที่เข็มขัดของเราเนี่ยจะหายไปครับผมนะกลายเป็นว่ามาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นไงล่ะใส่ใจละเอียดไหมล่ะโอ้โหคือครั้งนี้ต้องชื่นชมจริงๆเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นปืนธรรมดานะไม่ได้มีแบบลูกเล่นอะไรมากมายครับผมนะโดยเจ้าวาลแคนเนี่ยก็จะมี ร่างที่2ร่างที่3เขาด้วยใช่ไหมโดยร่าง2เขาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าร่าง เอ็กซาวูฟนะครับผมนะที่ได้มาจากเจ้ามัตสึโบะจินไรนั่นเอง นี่เป็นไงล่ะก็จะได้ buff เพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอนครับผมนะแหมเป็นแบบง่ายๆ basic ง่ายๆก็คือ buff นะครับนะแล้วก็ร่างต่อมาครับผมนั่นก็คือเจ้าแลมเพจเกรติ้งโปไกคีจากไซอานั่นเองครับผม นี่เป็นไงล่ะอันนี้ก็แบบสีสันหลักตาขึ้นก็ buff เยอะขึ้นอีกแล้วครับนะแหม buff อีกแล้วคือ buff เยอะมากเลยนะครับผมนะก็โอเคถือว่าเข้าใจได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าวอลแคนนะก็มีอยู่แค่3ชิ้นนี้เท่านั้นนะจ๊ะต่อมามันเป็นเจ้าวาลคูลี่มาฝั่งผู้หญิงบ้างนะครับผมนะถ้าเจ้าวาลคูลี่เนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์แปลงร่างเดียวกับวาลแคนเลยใช่ปะซึ่งเจ้าวาลคูลี่เนี่ยก็จะมีอยู่2ร่างเท่านั้นนะครับนั่นก็คือร่างวาลคูลี่ปกตินะครับผมแล้วก็จะมีนี้ครับผมจะมีเจ้าไลท์ฮอร์เนสก็คือเจ้าพญาผึ้งนั่นเองครับผมนะนี่ก็จะได้ buff speed มาแต่ว่ามี flying แถมด้วยท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าผม game mode 0เนี่ยเราก็จะ buff flying เพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองครับผมนะเป็นไงล่ะสุดยอดไปแล้วก็ตามชื่อมันนะเป็นผึ้งก็ต้องบินได้ แปลกยังไงวะถูกปะก็โอเคนะก็ประมาณนี้นะส่วนเจ้า Imp Short Riser ที่มันเป็นที่แปลงร่างนี่ก็สามารถ craft ได้นะครับโดยเอาโปรไกคีของตัวต่างๆเนี่ยยัดเข้าไปก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Imps นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่เจ้าฝั่งไซอากันก่อนดีกว่าครับผมนะโดยทางฝั่งของไซอานะครับผมก็จะมีเข็มขัดอยู่เส้นเดียวอ่ะคือเส้นเดียวจริงๆครับผมนะนั่นก็คือเจ้าไซอา Thousand Driver ของประธานไก่เรานั่นเองครับผม นี่อันนี้ก็เป็น driver หนึ่งเลยนะครับมาพร้อมกับดาบคู่ใจของเขา Thousand Jacker นะครับด้วยความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยตั้งแต่ที่เห็นเจ้าตัวนี้เนี่ยคือแบบหมั่นไส้มากนะครับอยากจะกระทืบให้ตายคาเท้าเลยนะครับนะก็ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็กลายเป็นคนดีเฉยเลยนะแรกๆมาแบบร้ายมากนะครับร้ายคือจะฆ่าพระเอกให้ได้นะแต่ว่าสุดท้ายก็คนดีดีมากดีสุดๆดีประเสริฐเลิศเลยนะครับผมนะถ้าไม่รู้นะว่าสังคมทำให้คนเปลี่ยนไปจริงๆนะครับผมนะก็โอเคโดยสำหรับเจ้าประธานก็ไม่มีอะไรพูดมากอ่ะมีอยู่ตัวเดียวนะร่างเดียวตบทุกอย่างนะครับผมนะบางทีก็โหดบางทีก็กากก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับแต่ว่าแต่แหละครับผมมีอยู่ร่างเดียวนะต่อมาผมนะมาทางฝั่งของ matsubo jinrai.net กันบ้างนะครับผมนะโดยเข็มขัดเส้นแรกเลยนั่นก็คือเจ้า Force Riser ของจินนั่นเองครับผม โดยสำหรับจินนะครับมันก็จะเป็น Flying Falcon นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าบินได้เหมือนเดิมนะครับผมนะอันนี้ก็คงไม่ต้อง game mode ศูนย์ให้ดูกันแล้วนะครับผมนะต่อมาก็จะเป็นเจ้าฝั่งโฮโรบิกันบ้างครับผมนะโฮโรบินี่ก็จะมีสกอร์เปียนนะครับผมนะเป็นโปรไกขี่ในการแปลงร่างครับผมนะซึ่ง detail ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยก็โอเคเวลาต่อมาก็จะเป็นทางฝั่งของอิคาซุจินะครับนะตัวนี้ ถ้าหลายคนงงว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูเจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะเป็นตัวที่ประจำอยู่บนสถานีอวกาศเป็นตัวที่อยู่บนอวกาศที่คอยควบคุมและเป็น spy ให้มัตสึโบะจินไลนั่นเองครับผม ก็จะแปลงร่างเป็นเจ้าอิคาซุจินะครับโอเคต่อมาเราก็จะเป็นอันสุดท้ายนะครับของกระบวนการมัตสึโบะจินไลนั่นก็คือเจ้านากินะครับผมนะ เจ้านากิเนี่ยคือเท่มากเลยนะตั้งแต่ที่มันแยกออกมาจากวาลแคนเนี่ยคือแบบว่ารู้สึกว่าคือเท่มากนะครับแต่ว่าเสียดายออกมาน้อยไปหน่อยนะคือใช้ได้น้อยมากนะครับผมก็แค่แบบไปฟันไอ้เสื้อผ้าวาลแคนขาดแค่นั้น แล้วก็แบบโอ้โหแทบไม่เห็นเลยนะครับผมนะคือน้อยจริงๆนะแต่ว่ามาน้อยแต่มานะโอเคก็มาโดยถัดมาก็อีกอันนึงนะครับผมอันนี้จะนอกออกมาจากฝั่งมัตสึโบะจินไลแล้วนะครับผมนะถึงแม้ว่ามันจะขึ้นว่ามัตสึโบะจินไลก็ตามนะแต่ว่าจริงๆมันเป็นForce Riser ของซีโร่วันพระเอกเรานั่นเองครับผมนี่เดี๋ยวเจ้าร่างนี้เนี่ยจะออกมาใน The Movie นะครับนะที่มีขึ้นมาล่าสุดนี่แหละนะก็คือโดนยึดเข็มขัดไปเพราะฉะนั้นก็นี่นะครับผมต้องไปหยิบยืนวัตถุบทจินไลมาโอ้โหสุดยอดเลยแต่ว่าก็ยังแปลงเป็นซีโร่วันได้อยู่ดีนะครับนะก็ถือว่า skill พระเอกไปนะจ๊ะโอเคว่าต่อมาอันนี้จะเป็นโครไลเซอร์ไซโครไลเซอร์อันนี้น่าจะเป็นของพ่อพระเอกปะ ใช่เด้อผมนะโอเคครับแล้วก็เซตที่2จบไปนะครับจากเจ้าเข็มขัด10เส้นที่ผ่านมานะครับนะโดยขอเสริมนิดนึงนะว่าเจ้าพวกนี้ก็จะมีอาวุธเหมือนกันนะอย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็นธนูของโฮโรบินะครับแล้วก็จะมีอันนี้อา shotgun อันนี้จะเป็นของเจ้าวาลแคนแต่ว่าลืมพูดเมื่อกี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อสำหรับ10เส้นที่เหลือกันเลยดีกว่าครับนะไปต่อมาก็จะเป็นนี่ไล่ยาวมาเลยครับผมนะเริ่มกันที่อันแรกกันเลยดีกว่าครับนะซึ่งอันแรกนั่นก็คือเจ้าไซอาสแลชเชอร์ของจินนั่นเองครับผม นี่เป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะโอ้โหชื่อว่าไซอาเท่ทุกอันครับผมนะโดยเจ้าไซอาสแลชเชอร์ของจินเนี่ยอันนี้ก็น่าจะรู้ๆกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจินโดนอะไรทำไมถึงตายห่านะครับผมแล้วก็ กลายมาเป็นฝั่งไซอาเฉยเลยนะครับหรือกลายเป็นฝั่งพระเอกเฉยเลยนะเพราะว่าแรกๆนี่ผมดูผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้เข็มขัดเนี่ยมันได้มาจากไซอาเว้ยผมเพิ่งมารู้ตอนหลังๆที่เขาเฉลยนะครับว่าเข็มขัดเส้นเนี่ยมาจากไซอานะครับผมไม่ใช่มาจากอาร์คหรือว่ามัสบจิไลนะครับผมนะก็ถือว่าเท่อยู่นะเนี่ยแต่ก็อันนี้จริงมันเป็นดาบใช่ไหมแต่ว่าแอบเสียดายนิดนึงนะครับผมที่ไม่มีไอ้เจ้าสแลชเชอร์เนี่ยเวอร์ชันดาบนะครับผมนะแบบมีดอ่ะมันเป็นมีดอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเล็กๆน้อยๆให้อภัยกันได้นะครับผมโอเคต่อมาอันนี้จะเป็นฝั่งมัสบจิไลเต็มตัวแล้วนะครับอันนี้จะเป็นพวกที่ไลเซอร์ที่แบบใส่แล้วให้ฮิวมาเกียคลั่งโอเคก็จะเริ่มมาจากฟอนเทเมก้าอันนี้จะไม่ลงรายละเอียดนะอันนี้ผมไม่ค่อยทราบนะครับต่อมาเป็นอันนี้ตัวสีแดงโอเคอันนี้คุณได้อยู่นะต่อมาจะเป็น มาเกียของเรานะครับผมนะแล้วก็จะมี โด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 เนี่ยใช้บ่อยสุดเลยคือไม่เข้าใจเหมือนกันนะแม่งใช้โคตรบ่อยโดโดเนี่ยโอเคต่อมาเป็นโดโดมาเกีย custom มีเวอร์ชันปกติไม่พอมีเวอร์ชัน custom ด้วยนะครับผมนะสุดยอดเลยแล้วก็มีโดโดมาเกีย custom 2 ด้วยนะ custom แรกไม่พอมี custom 2 ด้วยสุดยอดเลยนะครับผมนะโอเคก็ส่วน craft เนี่ยไอ้พวกนี้จะ craft ไม่ได้นะครับนะจะมี craft ได้แค่แบบพวกหลักๆเท่านั้นนะจ๊ะก็โอเคมันเหลือเส้นสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Arc Driver Zero นั่นเองครับผม นี่ เอาแล้วยังไงล่ะ อาร์คมาเองเลยนะครับผมนะครั้งนี้โอ้โหถือว่า buff นี่เยอะมากนะโอ้โหจำมุดได้สิแต่ก็สมเหตุสมผลนะในเรื่องก็กระโดดสูงอยู่นะครับผมนะอันนี้มันเป็นประสงค์ของอาร์คและมันก็มาหาเราแล้วนั่นเองครับผมนี่เป็นไงล่ะเช่ใช่ไหมล่ะโดยสำหรับเจ้าอาร์คนี้ครับผมนะก็อย่างที่รู้กันนะก็จะคือไซอาเนี่ยได้เป็นคนสร้างขึ้นมาเองเว้ยแต่ว่ามันดันควบคุมไม่ได้ไงคือแบบโลภเกินนะครับทำให้เกิดอาร์คขึ้นมานั่นเองครับผมนะโดยเราก็จะมีหนึ่งอาร์คที่เอาไว้ใช้คู่กับอาร์คอันนี้นั่นคือเจ้าอาร์ควันโปรไกรคีนั่นเองครับผม นี่มาแล้วไง Zero One เวอร์ชัน Ark One ด้วยผมนะอันนี้คือผมว่าเท่เหมือนกันนะก็ชอบเหมือนกันนะเวลาที่รู้ว่าไอ้ฮิเดนเนี่ยมันกลายเป็น Ark One นะครับผมแต่ว่าจะทำไงได้นะก็เลือกปูมาอย่างนี้นะครับผมนะโดยนี่เราสามารถสับร่างไปมาได้นะครับผมสับสองร่างนี้นะครับผมนะนี่ก็ดูเข็มขัดก็จะมีการนี่มี detail ด้วยนะไม่ใช่แบบเล่นๆนะครับผมนะเขาไม่ได้มาเล่นๆนะเขามี detail มาด้วยนะครับผมนะถือว่าเท่ไม่เบาเลยนะครับแต่ว่าเสียดายนะที่แบบเจ้า Ark One คือโหดเกินนะไม่ต้องมีดาบไม่ต้องมีอาวุธครับผมทำให้มันจะไม่มีอาวุธเพิ่มเข้ามาในส่วนนี้นะครับผมนะก็โอเคแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเข็มขัดทั้งหมดในอัปเดตครั้งนี้นะครับผมนะก็ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับบอกว่าตอนนี้คือผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำเสร็จก่อนที่ซีรีส์จะจบแล้วนะถ้าเกิดว่าใครดูซีรีส์ถ้าถึงตอนนี้แล้วเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยโฮโรบิก็มีเข็มขัดของอาร์คอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้คือทางผู้พัฒนาเขาปล่อยออกมาก่อนโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเข็มขัดทั้งหมดนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เหลือกันดีกว่าครับผมนะสำหรับตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเจ้า key ต่างๆนะครับผมนะอันนี้รวมถึง key ที่เก็บข้อมูลของฮิมาเกียเลยนะก็จะเป็นอีซู ของตัวต่างๆผมแบบตัวนี่มีด็อกเตอร์มีสมายก็ตัวต่างๆนะครับแต่ก็มีเยอะมากเลยนะครับแต่ก็ยังแอบเสียดายนะที่แบบว่าทางผู้พัฒนาเขาไม่ได้เพิ่มแบบ Human Gear ตัวต่างๆเข้ามาให้เล่นกันนะครับผมนะแล้วก็จะมีรวมถึงคิดว่า Rising Hopper โปไกคีด้วยนะยังไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะต้องมีนั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของม็อบกันเลยดีกว่าครับผมนะไปเลยสำหรับส่วนของ mod นี้นะครับผมนะเจ้าอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็มีการเพิ่ม monster เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะสำหรับเจ้าซีโร่วันโดยตรงเลยนี่แหละครับเดี๋ยวก็จะมีประมาณตัวเท่านี้นะ นี่ก็จะมีประมาณ8ตัวนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าแต่ละตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมดาบไว้ตบแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันจะวุ่นวายครับผมนะโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนะโดยตัวแรกที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือเจ้าโดโดอีกแล้ว โดโดอีกแล้วนะครับผมนะก็อาจจะเป็น นี่ครับผมนะโดยเจ้าโดโดเนี่ยก็จะมี โดโดอ่ะโดโดอีกแล้วว่าเบื่อมากเลยครับผมก็ไม่ต่างอะไรจากไอ้ที่เมื่อกี้แปลงร่างเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเลือดเยอะนะแล้วตบทีนี่คือแบบโอ้โหเลือดเยอะมากครับผมจะฆ่าให้ตายก็ลำบากอยู่นะแต่ก็ ยังได้อ่ะก็ยังฆ่าได้นะครับถือว่าผ่านนะสำหรับเจ้าโดโดต่อมาครับผมนะอันนี้เป็นโดโดร่างสองครับผมนะก็คือเจ้ามาเกียชิก แต่ว่าอันนี้ก็จะแบบ ดูอ่อนด้อยกว่าหน่อยนะคล้ายๆแบบเป็นลูกกระจอกอะไรอย่างงี้แหละเลือดมันจะน้อยหน่อยนะครับผมนะต่อมาเป็นเจ้าอิสุของเรานั่นเองนี่เป็นไงล่ะอิสุของประธานโอ้โหคือแบบว่าทำออกมาได้น่ารักมากเลยนะครับอิสุของเราเนี่ยเลือด80นี่ถือว่าไม่กากนะแล้วก็เขาบอกว่ามันโจมตีด้วยนะโจมตีได้นะแต่เรามาดูจินกันต่อดีกว่าเนี่ยอิสุจัดการมันลูกอิสุ ไม่แก ตบได้อิสุตบได้อะคือถือว่าใช้ได้อยู่นะแล้วก็วิ่งเร็วด้วยครับผมนะเหมือนตามในเรื่องนะเพราะว่าอิสุเป็น Human Gear ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะมีความสามารถในการวิ่งเร็วด้วยนะครับแต่ว่าเฮ้ยจินเฮ้ยอย่าทำอิสุอย่าทำอิสุฉันอย่าทำอิสุฉัน แกบังอาจฆ่าอิสุงั้นเหรอแกไม่มีสิทธิ์มาฆ่าอิสุนี่แน่นี่แน่เรียบร้อยครับก็จะบอกให้คีย์มาเยอะแยะเลยนะครับผมก็ โอเคต่อมา ก็จะเป็นเจ้าโฮโรบิครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นโฮโรบินะก็ปกติครับผมไม่มีอะไรบ้างนะแล้วก็ต่อมาเป็น อิคาซุจิอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในมัสมุจิไลสปามาเกียมาเกียนี่ก็จะเป็น ตัวอะไรอ่ะอันนี้ไม่ทราบนะครับขออภัยด้วยนะใครที่ดูก็แจ้งหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคือลืมไปแล้วนะโอเควันนั้นแล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือและแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือเจ้า Kamen Rider Ark Zero นั่นเองครับผม นี่เป็นไงล่ะสุดยอดเลยครับผมอันนี้มาเป็น Ark Zero เลยนะครับผมนะแล้วก็ดูในมือครับผมนะอาวุธเขาเปลี่ยนเรื่อยๆครับผมนะคือไม่ธรรมดาคือเขาลอกเลียนแบบอาวุธได้แบบถึงแม้ว่าในซีรีส์มันจะไม่มีทำก็เถอะนะแต่ก็นี่ครับผมนะถือว่าโหดนะผมว่าโหดอะทำมาได้ดีมากเลยนะละเอียดดีมากสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับเจ้าผู้พัฒนานี้นะก็โอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับเจ้า mod ที่เพิ่มเข้ามาในแผ่นนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จบลงไปกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิว mod Kamen Rider Craft ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะก็แต่ก่อนไปเนี่ยผมขอเสริมนิดนึงครับผมนะท่านผู้ชมเห็นตรงนั้นไหม เห็นตรงนั้นปะอันนั้นนะครับผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรครับผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมลืมครับผมนะผมลืมนั่นก็คือเจ้านี้ครับผมนะเจ้า Hidden ไฮอาร์แล้วก็บล็อกต่างๆนะครับผมตอนนี้นะทางพัฒนาเนี่ยเพิ่มเข้ามา5บล็อกครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นเจ้า 3D printer ของทาง Hidden ถูกปะอันนี้ก็จะเป็นไซอาร์นะอันนี้ก็จะเป็น Horobi บล็อกอันนี้เป็นอิคาซุจิบล็อกแล้วก็อาร์ควันบล็อกนั่นเองครับนะบล็อกพวกนี้เนี่ยมีความหมายแน่นอนครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมไม่รู้นะว่าไอ้2อันแรกเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะใส่เข้ามาเพื่อความสวยงามเฉยๆนะแต่ว่า3บล็อกนี้เนี่ยมีความหมายครับผมนะถ้าเจ้าโฮโรบิเนี่ยเมื่อทุบก็จะ มี monster เกิดขึ้นมาสำหรับเจ้าอิคาซุจิเมื่อทุบแล้วก็จะมีอิคาซุจิเกิดขึ้นมาและตัวสุดท้ายเมื่อทุบแล้วอาร์คก็จะเกิดขึ้นมานั่นเองครับผมนะก็ ไม่รู้อะเหมือนกันว่าทำมาทำไมก็เหมือนแต่ว่าก็ไหนๆก็ทำแล้วก็รีวิวให้หน่อยแล้วกันนะครับนะรวมถึงไอ้คาซุจิเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยนะว่าผมว่าในซีรีส์ก็ไม่ได้เด่นอะไรมากนะแต่ว่าทำไมถึงแบบพัฒนาก็ใส่มาเยอะขนาดนี้ก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับผมนะก็เอาเป็นว่าโอเควันนี้ก็ประมาณไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า mod Kamen rider Craft นะครับถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับนะก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะแบบเสียงอู้อี้ไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมไม่สบายอยู่นะครับนะรวมถึงถ้าข้อมูลจุดใดผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะก็โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ผม KoontangGamerZ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye ครับ